อยู่คนเดียวมานานกับความเหงาใจ วันเวลาผ่านไปก็นานแสนนาน ก็ในหัวใจ ฉันเองก็ยังต้องการใครสักคน ที่คอยดูแลและห่วงใย จนวันหนึ่งที่เธอได้ผ่านเข้ามา ความอ่อนล้าที่มีก็จางหายไป คงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคนใหม่เธอคือหัวใจ ของฉันตั้งแต่นี้
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน และต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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 
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เธอสวยงามที่เธองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
ตั้งแต่เจอเธอ ใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกที่เรื่อยไป เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียว
เธอคือความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆ แต่ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ อยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ
ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน ยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไป
วันนี้ก็เป็นวันดีที่น้องสองคนนะครับ ก็จะเริ่มชีวิตเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็น้องคงมีแล้วพี่ก็หวังว่าน้องคงมีความสุขนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่มีความสุขที่สุดสำหรับน้องสองคนด้วยเช่นกันนะครับ ในโอกาสนี้ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ แล้ว อำนาจบารมีพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะบันดาลอวยพรให้น้องสองคนมีความสุขความเจริญนะในชีวิตครอบครัวตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ยินดีกับกวางแล้วก็ฟิลด้วยนะคะ ขอให้การแต่งงานเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่ดี แล้วก็ขอให้รักกันนานๆ เป็นคู่ที่น่าอิจฉาแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
Hi เจ้าสาว ยินดีด้วยนะ ก็10 ปีแล้วนะที่เรารู้จักกันมา ก็พี่ก็ดีใจนะที่พี่ได้อยู่ในทุก moment ของกวาง ฟิลพี่ฝากกวางเลยนะ
ขอให้ฟิลและคุณกวางมีความสุขครับผม
Love, oh bad my girl. 그대 나의 전부 눈부시게 아름다운 나의 신부 신이 주신 선물 행복한가요? 그대 까만 눈에서 눈물이 흐르죠. 까만 머리 파뿌리 될 때까지도 나의 사랑 나의 그대 사랑할 것을 나 맹세할게요.
สุขสันต์วันแต่งงานนะครับน้องฟิวจากพี่ๆแล้วก็น้องๆส่วนขยะมูลฝอยนะครับ มีความสุขมากๆนะครับผู้พี่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ ขอให้น้องฟิวนะครับ แล้วก็ ภรรยานะครับ ของฟิวเนี่ยมีความสุขนะฮะแล้วก็มีข่าวดีไวๆครับ